นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นชั้นๆนะคะ นี่เป็นชั้นๆนะคะ สวยงามไม่อมน้ำมันนะคะ สูตรนี้ แบบนี้ จะให้ดูนี่ลาย แล้วก็กรอบมากค่ะ นะคะ กรอบมาก กรอบจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ สูตรนี้
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเพิ่งใส่แป้งอเนกประสงค์นะคะ ลงในชามผสม ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้แป้งและเกลือกระจายดีนะคะ จากนั้นค่ะ น้ำร้อนค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ทยอยใส่ค่ะ เดือดนะคะ แต่ว่าต้องร้อนจัดนะคะ น้ำร้อนจัดเฉยๆไม่เดือด ใครจะนวดด้วยเครื่องก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้านวดด้วยมือนี่ลำบากนะคะ เพราะว่ามันร้อน นะคะ จะต้องใช้ไม้ นะ เมื่อแป้งจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ โรยลงไปให้ทั่วๆค่ะ เขาเริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นวดให้เข้ากัน ร้อนนะคะ บอกเลยว่าร้อน นวดจนเนียนค่ะ พอค่ะ ไม่ต้องฟิล์มนะคะ เนี่ย แป้งเขาก็จะยังร้อนอยู่นะ <laughs> นะคะ เนี่ยก็นุ่มนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งเอาไว้นะคะ 30 นาทีนะคะ นะ แป้งจะไม่ฟูนะคะ เพราะไม่มียีสต์นะคะ พักเอาไว้เฉยๆค่ะ ให้แป้งเขาอิ่ม น้ำและน้ำมันนะคะ พักแป้งครึ่งชั่วโมงค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งเขาไม่ฟูอย่างที่บอก แต่เขาจะนุ่มขึ้นเล็กน้อย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเป็นก้อนนะคะ 500 กรัม เปิ้ลจะแบ่งก้อนละ100 กรัม 5 ก้อนนะคะ แป้งเขาจะดูแน่นๆ ก้อนจะเล็กกว่าแป้งทำ ขนมปังที่เราคุ้นกันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ฟู ครึ่งกลมค่ะ ทาน้ำมันพืชนะคะที่โถ แล้วก็ทาที่แป้งนะคะ ทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ พักเอาไว้10นาทีค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้ง10นาทีนะคะ เราจะมาตั้งน้ำมันค่ะ ตั้งให้น้ำมันร้อนจัดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะ เราจะเห็นเป็นคลื่นเล็กๆนะคะ ข้างใต้นะคะ อันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ พริกไทย เกลือนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดดีแล้วนะคะ ให้เทน้ำมันร้อนๆลงไปในแป้งค่ะ เขาจะเดือดฟูแบบนี้นะคะนะคนเร็วๆค่ะ ให้แป้งสุก เพิ่งจะตักออกมาส่วนหนึ่งนะคะสำหรับทำโรตีหวาน ประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะเปิ้ลจะใส่เกลือค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยขาว พริกไทยดำตามชอบนะคะ ปริมาณนะคะ จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมารีดแป้งนะคะ หยิบขึ้นมา1อันนะคะ เทน้ำมันลงบนโต๊ะค่ะ ลูบให้ทั่วๆนะคะ เหมือนทำโรตีทั่วไปนะคะ จากนั้นรีดค่ะ รีดให้บางๆได้เลยนะคะ แป้งขาดไม่เป็นไรนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ ใช้น้ำมันที่เราทำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำอันที่เป็นไส้คาวก่อนนะคะ ประมาณ2ช้อนชานะคะ แล้วใช้แปรงค่ะ แปรงให้ทั่วค่ะ จากนั้นนะคะโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ ใครจะโรยชีสก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาทอดเนี่ย ชีสก็อาจจะไหม้อาจจะไม่สวยได้ เท่านั้นเองค่ะ โรยชีสก็ได้นะคะ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนหลวมๆนะ ไม่ต้องแน่นนะแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงนิดๆค่ะ ดึงนิดๆ คลึงๆให้เขายาวๆนะ จากนั้นตัดครึ่งค่ะ แต่เหลือหัวเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่นะเขาเป็นครึ่งนะ เหลือหัวเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นม้วนค่ะ ด้านนี้ก็ม้วนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วยกอันล่างขึ้นไปวางไว้ข้างบนค่ะ กด พักแป้งเอาไว้ค่ะ ทำอันอื่นได้เลยค่ะ แบบหวานเราก็ใช้อันที่ไม่มีเกลือกับพริกไทยนะคะ เทลงมาเลยค่ะ แล้วก็ปาดให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ แบบหวาน พักแป้งไว้ค่ะ พอขึ้นรูปเสร็จเนี่ยเราก็พักไปสัก10 นาทีนะคะ แต่ว่าเราทำทีละก้อนเนี่ยก้อนแรกเขาก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็ตอนจะทอดนะคะ เราก็หยิบแป้งออกมาค่ะกดค่ะนะ แล้วเราก็รีดค่ะนะคะ ความบางแล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นเราตั้งกระทะค่ะ แล้วเดี๋ยวเตรียมทอดเลยค่ะเปิ้ลตั้งกระทะไฟกลางนะคะ นะใส่น้ำมันเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะเอาลงทอดเลย นี่นะคะก็จะเป็นลายสวยๆนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ